ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูง สิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ ออซุมละสายเอามีเอาที่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ เป็นเมนูต้มยำครับมื้อนี้ครับ ต้มยำขาหมูขาใหญ่ๆครับ ขาละครึ่งโลเลยครับ ทีแรกว่าจะจัดมาสองขาครับ เหลือยังขาเดียวอะ มาครับ ขาเดียวอะรู้เรื่องครับ ต้มเปื่อยๆครับ เกือบ2ชั่วโมงครับเบิ่ง ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ ต้มเปื่อยๆใส่เห็ดเข็มทอง ใส่พริก มะเขือเทศ หอมหัวแดงครับ แล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูดพร้อมครับมื้อนี้ กับข้าวเหนียวร้อนๆครับ เข้ากันกับทุกเมนูครับ มื้อนี้ก็มากินค่ำๆนะครับ เลิกโรงเรียนก็มาเฮ็ดเลยครับมื้อนี้ ต้มยำขาหมูขาใหญ่ๆครับ ส่าสิได้กินก็ประมาณ2ชั่วโมงครับ ต้มตั้งแต่5โมงครึ่งฮอดทุ่มกว่าครับ มาสู่พี่สู่น้องกินครับ ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยากต้มยำขาหมู ขาโต้หมูขาใหญ่ๆก็แล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ คำแรกก็คำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้างครับ นุ่มมันสุดยอดครับ เปื่อยดี ใส่เห็ดเข็มทองมาครับ เป่าจักหน่อยครับ ฮ้อนอยู่ กัดกินทั้งขาเลยครับ มันจั่งสิแซ่บ แหนทั้งขาเนี่ย เปื่อยนุ่มครับ ฮ้อนๆเลย ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆครับ จ้ำน้ำ ใส่เห็ดเข็มทองนี่มันสิมีความหวานแล้วก็กรุบอยู่ในตัวครับ ต้มยำขาหมูขาใหญ่ๆเปื่อยๆนำกันครับพ่อพี่น้อง ฮ้อนเลย ใส่มือกินพร้อมเลย เบิ่งเอาครับความเปื่อยอะ ใหญ่ครับอี สดยำฮ้อนๆนะครับ หนังมันครับนุ่ม นุ่มครับอี เป็นความเปื่อยเอา กัดเจละหลายบ่ได้ครับมันฮ้อน
นุ่มแฮงครับ มันร้อนครับก็เลยสิกัด กินเทื่อละหลายบ่ได้ครับต้องขออภัยอีหลี กัดกินเทื่อละน้อยเอาครับ จับสีเอาเลยเนี่ย เบิ่งครับ กินบ่สุภาพจั่งใดก็ขออภัยไว้เลยครับ ชิ้นนึงนี่กินจนอิ่มครับ ขาโตนึงเนี่ย เป็นเนื้อติดเอ็นครับ เนื้อนี่แบบ ต้องเปื่อย ถึงความเปื่อยครับ แล้วก็นุ่มพร้อม ติดแบบเส้นเอ็นนี่ โอ้ เป็นเนื้อส่วนที่แซ่บที่สุดครับ เท่าที่ผมเคยกินมา เนื้อครับ แซ่บสุดยอดครับ บอกเลยว่ามื้อนี้ ถ้าพ่อพี่น้องครับมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ก็ถือว่าแซ่บครับมื้อนี้ ต้มญัาขาหมูทั้งขาครับ ขาใหญ่ๆ เปื่อยๆ นุ่มๆ ใส่เห็ดเข็มทองครับ ซดน้ำร้อนๆ เผ็ดๆ จักหน่อย เปิดขาครับ ขาใหญ่ๆ ประมาณขาละครึ่งโลได้ครับ ขอบคุณครับ